ถึงแล้วครับผมขอนแก่น International Convention and Exhibition Center ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดขอนแก่นครับผม ตอนนี้เศรษฐี ฉลองชัยเศรษฐี ท่าน รองปลัดเทศบาลมาถึงแล้วครับผม มาถึงแล้วมา แล้วเศรษฐีผู้มีเงินรายได้คนละแสน <laughs> ดูรอยยิ้มดูรอยยิ้ม <laughs> ป๋าลองยิ้มหน่อยคนเศรษฐีนี่คุณน่า <laughs> ครับครับครับ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันไหนยังไงคะ
เดอะไครเดอะไครขอนแก่น
ได้เลยนะคะวันนี้นะคะใครที่มาร่วมงานนะคะ
ศูนย์ประชุมนานาชาติ เดอะไครขอนแก่นครับ
ได้เลยค่ะ
BUPBRP
จัดไปค่ะจัดไปค่ะ น่ารักมากๆน่ารักมากๆนะคะ ถ่ายก่อนถ่ายก่อนด้านนี้ได้เลย นี่นะคะตอนนี้ค่ะทุกท่านค่ะประตูของเราเปิดแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
เปิดแล้ว
เชิญเลยเชิญเลย
เลยนะคะเชิญเลยค่ะจับจองพื้นที่นั่งด้านในกันได้นะคะ ใครเข้าก่อนมีสิทธิ์เลือกที่นั่งก่อนนะคะทุกคนค่ะ
ขออนุญาตย้ำนะคะสำหรับด้านในขอความกรุณานะคะงดใช้โทรศัพท์มือถือในการบันทึกภาพนะคะทั้งรูปและวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในห้องประชุมเราอยากให้ทุกท่านได้มาเสียงจริงได้มารับฟังคำปราศรัยนะคะรวมถึงเทคนิคต่างๆแต่ว่าต่อหน้าต่อตาเลยเพราะว่าเป็นความรู้เรานำมามอบให้กับสดใหม่แต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะตั้งใจฟังค่ะท่านผู้นำของเรารวมถึงแผนการสารที่ท่านผู้ฟังในช่วงเช้า
แล้ว